หลวงปู่มั่นท่านก็ แม่เจอคลิปหนึ่งเขาเอามาออกมาว่า ถ้าหนูอยากรู้ แม่ก็จะเปิดเผยให้ฟังอีกหน่อยนึงก็ได้ ถ้าหนูเห็นอะไร รู้อะไรที่เกิดนะ เหตุที่เกิดนะ ทุกเหตุเลยค่ะ แล้วจิตหนูรู้เหตุนั้นทันที แล้วก็ตีเหตุนั้นแตกได้เลย โดยที่เขาไม่ได้มาถาม เห็นเหตุอะไรแล้วแต่เหตุการณ์ที่เขามีปัญหากัน หรือเขามีเรื่องราวกัน หรือเขาพูดกันไม่รู้เรื่อง หรือ การชีวิตเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาโลกใบนี้ที่เราได้เห็นทางโทรศัพท์ก็ช่าง เห็นเรื่องจริงก็ช่าง เห็นเกิดขึ้นเขามาเล่าก็ช่าง ขณะที่เขาเล่าอยู่ มันตีเหตุนั้นทันทีเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ ที่ท่านบอกว่า จิต ที่มัน เดินไปถึงขั้นปัญญานะคะ อะไรมากระทบ ตีตีหรือตีเขาไม่ได้ถามซะหน่อย ตีตีแล้วก็จบ ไม่ได้ไปบอกเขาหรอกค่ะ อะไรมาอะไรเกิด ตีตีเฉยเลยค่ะ เขาพูดอะไรอยู่ตีไปเรื่อยเลย เขาพูดอะไรตีปัญหานั้นไปด้วย ตอบปัญหาไปในตัว ตีเข้าใจคำว่าตีไหม เขาก็พูดมาก็ มึงพูดอะไร กู
คลี่คลายกับแม่ชีคือคลี่คลาย
คลี่คลายค่ะ เขากำลังพูดกันอยู่ มันไม่ลงกัน เราเข้าใจว่าคืออะไรอะไรอย่างนี้นะ จ้ะ อะไรที่ผ่านเข้ามากระทบ จ้ะ ไม่กระทบประสาทหูก็ช่าง ประสาทตาก็ช่าง ประสาทจมูกก็ช่าง ประสาทสัมผัสอะไรทั้งหมดก็ช่าง จะตีความหมายออกเลยค่ะ ว่าอันนี้คืออะไร นี่คืออะไร อันนั้นต้องยกระดับจิตขึ้นสู่ระดับปัญญาแล้วอย่างนี้จ้ะ มันก็เลยจะเห็นอะไร นี่แหละท่านเรียกธรรมสถึกไปนี่ ภาษาศาสนาเรียกธรรมสถึก มันเป็นอะไรๆก็เป็นธรรมไปหมดเลยอย่างนั้นนะ ก็เลยกลายเป็นว่า ไปไหนก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นพิษเป็นภัย ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปเบียดเบียนใครนะ อันนั้นตรงนั้นนะมันจะมีสติอยู่ทุกเมื่อ ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ต้องการให้ใคร ติดปัญหาเลยอะ ไม่ให้ใครมาเดือดร้อนเลย หลวงตาท่านถึงได้สั่งว่าท่านเป็นอะไร ไม่ต้องไปเอาพระมาสวดนะ ท่านสวดของท่านแล้ว <laughs> ไม่ต้องไปเอาพิธีมานะ ไม่เอานะ ที่เขาทำกันอยู่ สารพัดอยู่ทุกวันนี้ กุศลธรรมา กุศลธรรมา อัปปยากตาธรรมา ไม่รู้ว่ามันรู้กี่อย่างกี่อย่างอะ สวดกันจัง พระก็ได้สวด1คืน แต่เมื่อมี5คืน สวดซ้อนก็ยังมีเลยอ่ะ ก็ถวาย2ครั้งสิ เอาแม่พระที่เขียนลงบ่อยๆอ่ะ สวดคืนหนึ่งแต่เอา2จบอ่ะ เอา2คืน เท่ากับสวด2คืนเงี้ย เดี๋ยวนี้ก็ย่นย่อเข้ามาขนาดนั้นแล้วนะ สังไอ้เรื่องที่เหมือนจะได้เป็นธุรกิจไปเลย ใครเสียชีวิต พ่อแม่จนเลย ไอ้ลูกหลานจนเลยอ่ะ มีคนก็ประกาศออกมาทางโลกอ่ะ กูจนเลย เป็นแสนๆ พ่อแม่กูตาย กูเป็นหนี้เลย แม่ได้ยินเขาพูด จ้ะ ไม่ว่าโอ้ เรื่องนึงก็พวกสูไม่เดินไม่คิดปัญญานี่หว่าแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะแม่เป็นผู้น้อยแม่เป็นแค่สตรีแม่ก็พูดไม่ได้ได้แต่ฟังพวกสูอยากไปทำตามทำไมอ่ะพวกสูทำไมไม่เอาแค่ง่ายๆล่ะ ก็เอาไปเผา พ่อแม่ก็ทำทอดผ้าบางสกุลผ้าขาวหาเหมือนเมื่อเราทอด ผืนละ100 200 300 บาททอดบังสุกุลหาชิ้นเดียวชิ้นเดียวจบแล้วไม่ต้องไปนิมนต์พงนิมพระกุศลธรรมา2 คืน 3 คืนมันเลี้ยงพวกนี้พระเลี้ยงแขกเลี้ยงอะไรไม่ต้องค่ะไม่ต้องเลยค่ะ เพราะนั้น แล้วมันจะเปลืองไหมแบบนี้ แล้วมาบ่นหมดเป็นแสนๆจนเลยบางคนจนต้องมาเป็นหนี้ยาวเลยปู่ย่าตายายตายนี่แม่ก็ได้ข่าวค่ะ <laughs> แล้วใครจะไปบอกได้มันเพราะเราฐานะเรามันไม่ใช่อ่ะ ฐานะเรามันไม่ตำแหน่งเราไม่ให้อ่ะ รูปลักษณ์เราไม่ให้แล้วก็ ตัวบุคคลน่ะ เราไม่ได้ถูกแต่งตั้งเพราะศาสนาไม่ได้แต่งตั้งไว้อะว่าอุบาสิกาเองอะออกช่วยคนเลยนะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่บอกว่าใครที่ได้ใคร แต่ความหมายนะใครที่ได้ประโยชน์ตนให้ส่งประโยชน์ท่านมีแค่นั้นน่ะ แต่โลกเขา มามองตัวบุคคลแล้วเราไปพูดไปมันเขาจะเชื่อเราเหรอไม่ต้องสวดหรอกจ้าไม่ต้องไปซ้ำเกินสีคืนหรอกจ้ามันเป็นต้องพระคุณเจ้าท่านก็ ไม่ต้องมาเดือดร้อนกับเราท่านจะได้ภาวนาอันนี้เป็นต้องพระคุณเจ้าต้องจัดกันเลยนะ ศพนี้ก็พระคุณเจ้าชุดนี้ศพต่อไปก็พระคุณเจ้าชุดนี้ศพต่อไปพระคุณเจ้าเรียงกันในวนกันเลยนะจะได้มีปัจจัยทั้งทุกทั้งวัดไง <laughs> วันนี้พูดเรื่องนี้เดี๋ยวพระคุณเจ้ารู้ทัวร์ลง <laughs> ทัวร์ลงยายแจ้ ถูกไหมล่ะ พระวันนั้นมีเท่าไหร่อะไรจัดไว้เลยเอาชุดนี้4 องค์นี้มาใช่ไหมต่อไป4 องค์ต่อไปเราต่อไปก็4 องค์ต่อไป4 องค์ต่อไปลงสวดได้ปัจจัยได้ปัจจัยเนี่ย ก็ถวายปัจจัย จ้ะถ้าปัจจัยก็รับประเคนมันปัจจัยก็อยู่ในนั้นแหละบัดนี้อยู่ในถาดอะไรอะถาดที่มันมีเครื่องไทยทานอะไรแหละจ้ะ ซองปัจจัยก็อยู่ในนั้นถาดก็อยู่ในนั้นดอกไม้ธูปเทียนก็อยู่ในนั้นแล้วท่านรับประเคนน่ะมันคืออะไรก็จับปัจจัยแล้วนั่นน่ะ จ้า ถ้าจะเอาพระวินัยจริงๆซองอย่าไปวางในถาดผ้าไตรว่าผ้า ถาดไอ้ดอกไม้ อย่าไปวาง แยกวางให้เจ้าหน้าที่ถือไปเลยให้ลูกศิษย์ถือไปเลย อันนี้เห็นเขาแจกอยู่ในถาดด้วยล่ะ นี่ก็อันนี้ทำไมแม่ถึงพูดก็ไม่รู้ แม่พูดทำไมแม่ก็จำไม่ได้ แม่พูดทำไมแม่ก็จำไม่ได้นะเนี่ย มันคือว่า
ธรรมะอะไรจัดอะไรแม่ธรรมะจัดอะไรพูด
แล้วก็มันก็เราลุกลามไปเลยว่า ทำไมตายเขาจนกันเลยอ่ะลูกหลานที่อยู่ทางโลกจนเลยอ่ะ ข่าวมันออกมีอยู่นะ จ้ะ แล้วไม่ทำก็ไม่ได้ต้องไปยืมกู้มาทำให้พ่อให้แม่ ไม่ทำก็ไม่สบายใจอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วถ้าเมื่อไหร่จะมีคนออกมาบอกว่าไม่ต้องทำ ซื้อผ้าขาวมาหนึ่งผืน เม็ด80 เซน ไปบังสุกุลได้เลยเอาไปวางกุฏิใครก็องค์ไหนก็ได้วางขวางทางเดินท่านเลย จ้า ดอกไม้ไม่ใช่ดอกไม้ยอดไม้หนึ่งยอดธูปหนึ่งดอกเทียนหนึ่งเล่มแล้วก็ใส่ชื่อแม่ พ่อที่ท่านเสียหรือญาติที่เสียใส่ชื่อไว้นั้นว่าทอดผ้าบังสุกุล หาเราไปขวางทางท่านไว้ พระสมัยนี้ก็คงจะรู้อยู่มั่งนะเราเขียนว่าทอดผ้าบังสุกุลอย่างน้อยท่านก็ต้องรู้ไว้มั่งละแล้วเอาไปขวางทางเดินท่าน จ้ะ นั่นแหละถ้าปู่ย่าตายายตายทำอย่างนั้นนะจ้ะ แล้วใครจะกล้าทำมันนี้กูโดนกลัวโดนว่าก็ไม่กล้าทำกัน มันต้องผู้สูงศักดิ์ ที่ตัวแทนพระศาสนาออกมาพูด ไม่ต้องมาเกี่ยวกับเงินเงินไม่ต้องมายุ่ง ยุ่งกับมันเงินมันก็ยุ่งนี่แหละมันเงินมันยุ่งนี่แหละมันให้ช้าให้พระศาสนาอ่อนตัวลงอ่อนตัวลงก็เงินนี่แหละจ้ะ เงินนี่แหละจ้ะ แล้วก็สร้างมันสร้างอลังการสร้างโอ้ยวิจิตรพิสดารวิจิตรอะไรไม่เรียกมันถูกอ่ะอ่อนช้อยสวยงามอ่ะไม่วิจิตรพิสดารก็ไม่ใช่วิจิตรอะไร สวยๆอ่ะสุดยอดอ่ะ ราคาบอกไม่ถูกนะสุดโคตรงามโคตรสวยอ่ะมนุษย์ทำได้ยังไงอ่ะนั่นน่ะทำไงบัดนี้เป็นเงินไม่รู้กี่พันล้านแล้วไง ก็ต้องชวนคนไปชมบัดนี้คนก็หาสตางค์ไปชมดิบัดนี้ โอ้ยกว่าจะได้ชม ไปชมแล้วก็กดเงินหมดไม่รู้เท่าไหร่แล้วข้างไปทั้งกลับ แล้วไงก็ติดลูกตามาแค่นั้นอ่ะอีกหน่อยก็ลืม แล้วสิ่งนั้นก็ยังตะงานอยู่เดี๋ยวก็หมุน ออกประกาศไป เผยแผ่ไปให้คนไปชมสิ่งที่สร้างขึ้นมาเอาก็เป็นไงคนไปเขาก็ต้องไหนจะค่ารถไปไหนจะค่าไปชมไหนจะค่าเดินทางไหนจะไปหยอดตู้บำรุงอีกบ้า นี่นะ นั่นนะ จ้าแล้วก็นี่เอาไปมาคนหมดสตางค์บ่นี่ ไอ้ที่สร้างบนหลายหลายสิบล้านน่ะ คนเราก็ไม่บาดไม่ไหวก็เลยยังไม่ทันได้ทุนคืนหรอก ก็ต้องรอไปอีกนานโฆษณาไปอีกนานไม่เห็นแล้วมีอยู่วัดหนึ่งร้องเพลงเป็นเพลงเลยร้องเพลงโฆษณาเลย แม่บอกอ้าวทำไมทำอย่างนี้เนาะ สร้างอยู่วัดที่วัดนี่วัดไอ้นี่อย่างนี้อย่างนี้อยู่กลางน้ำอย่างนี้อย่างนี้ ให้ไปชมอย่างนี้อย่างนี้ร้องถึงขนาดร้องเป็นเพลงเลยค่ะ จ้ะ ร้องเป็นเพลงโฆษณาให้คนไปชมให้ไปให้ได้แล้วก็ถ่ายรูปมาว่าแบมให้คนอยากไปคนก็ดิ้นรนหาเงินไปแล้วอย่างนี้ก็แล้วมันได้อะไรมันกิเลสตายไหมนะ มันก็เป็นบุญเป็นบุญได้ไปเห็นแต่มันไม่เป็นบุญแบบที่จะมาสังหารอวิชชานี่หว่า ก็บุญตาแค่นั้นเองจ้ะเป็นไงบุญตามันมาช่วยอะไรได้มา บุญตาบุญใจไม่ใช่สร้างบารมีกับที่ท่านสอนนะ ท่านไม่ได้ก็ท่านบอกอยู่มาเกาะจีวรท่านน่ะมีพระองค์หนึ่งอ่ะติดท่านน่ะ ติดจัง ห่างท่านไม่ได้เลยอ่ะ สุดท้ายท่านต้องหาวิธี อธิบายสอนให้รู้เรื่องเลยว่าเกาะชาวจีวรท่านอยู่กิเลสก็ไม่ตายอ่ะ ท่านสอนคำนี้เอามาคิดสิ แล้วอะไรไปติดรูปเหมือนน่ะรูปหล่อหล่อจังอ่ะหล่อจังหล่อ อลังการน่ะเนื้อทองสำริดสำเร็จอะไรก็ว่าไป สมัยนี้ไม่มีหรอกทององค์เบลเลอร์เธอนะ อันนี้แม่ก็พร่ำไปเลยเพราะว่าแม่ น้อยใจ น้อยใจเพราะฐานะแม่ไม่ให้ เพราะลูกหลานชาวโลก เปลืองสตังค์ แล้วมันก็เดือดร้อนเราก็หากินหาอยู่มันก็หาได้หายากแล้วมันก็ต้องมา ไปชม เพราะว่า เป็นบุญตาบุญใจ เพราะว่าค่านิยม ได้ไปเห็น รูปเหมือนพระพุทธองค์ที่อลังการอลังการ ก็แค่นั้นค่ะแล้วกิเลสมันไม่ตายล่ะสิทีเนี้ย นี่ถ้าไปชมแล้วเอากิเลสตายเอาไปชมเลยหาดิ้นรนหาเงินไปเลย ไม่ได้ตาย นี่นะแม่ก็เลยว่า สร้างจริงๆสร้างจริงๆสร้างจังๆสร้างมหาสร้าง ไม่ใช่เหรอ แม่ก็ พูดแค่นี้แหละรู้กันว่า เนี่ยที่บอกนะแม่ขี้เกียจ จำ แต่ว่าอันนี้แหละที่แม่บอกว่า บอกกับหนูไปว่า อะไรเกิด มันจะเข้าไปรู้เรื่องนั้นแล้วมันก็ตีเรื่องนั้นจบลงก็จบลง จ้ะ ทำไงได้อะเพราะว่า เขาเรียกอะไรอะ ถ้าเป็นเจ้าเมืองเนาะเจ้าเมืองไม่จัดการมันก็ไม่จบนี้ <laughs> เพราะว่าอำนาจอยู่กับเจ้าเมืองแบบนี้ทำนองนี้จ้ะ นี่สมมติดินี่สมมติจ้ะ นี่เราก็เป็นประสบนิกรเหมือนกันเขาเรียกอะไรเป็นประชาชนเหมือนกันเป็นประชากรเหมือนกันเป็นชาวโลกเป็นคนอยู่ในประเทศเหมือนกันอย่างเงี้ย เราไม่มีตำแหน่ง แต่เราเข้าใจแต่เราไปทำได้ไงอ่ะ เพราะว่าเราไม่มีตำแหน่ง ไม่ได้ถูกแต่งตั้ง อย่างนี้นะก็สรุปแล้วก็ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ล่ะ ผู้จะมาเคลียร์พวกนี้ลงต้องอยู่สูงสุด ได้นะ ยังไงดีอ่ะ ทีนี้เราต้องช่วยตัวใครตัวเผือกเรา ช่วยตัวเอง ก็เราถึงไม่ได้เน้นให้ไปติดสร้างเราก็จอดลงแค่นี้แล้วบัด ไม่ให้ไปเห็น นี่ค่ะอยู่ใกล้ๆเองที่ราคาแพงที่สุดเนี่ยไม่ไกลนะ <laughs> จ้า แม่เราโอ้เนาะ ไม่ไกลจ้ะสร้างลำลูกกี่พันล้านอ่ะ สร้างแล้วเชิญชวนคนไปดู จ้ะ คนไปดูไกลแค่ไหนก็เครื่องสื่อสารมันสื่อไปได้เนาะ ใครๆก็อยากไปดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไปชมสักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วทีเนี้ยกลับมาทั้งเหนื่อยด้วยทั้งเงินก็เสียอีกทั้งหอบลูกหอบหลานหอบครอบครัวไป หมดไปหลายตังค์กว่าจะได้ไปแค่ชม ก็บอกแล้วเมื่อกี้ถ้ากิเลสตายไปเลย ชมแล้วกิเลสไม่ได้ตายสักตัวนี่สิ จ้ะ ยังไงดีอ่ะ <laughs> ก็ทางพุทธกาลไม่ก็ต้องบอกว่า อะไรศาสนาของพระพุทธองค์ก็ 5,000 ปีเนาะก็ท่านบอกว่ากึ่งพระพุทธกาลไปแล้วมันก็จะร่อยหรอลงเสื่อมลงเสื่อมลงแล้วจะไปฟื้นฟูอีกทีก็นู่นแหละใกล้ๆมันก็ไม่ผิดนี่ล่ะ <laughs> ฟื้นฟูอีกทีก็ใกล้ๆพระศาสนาจะหมด ก็จะมีอะไรมิก สหมิกอะไรท่านนี่แหละ ทำมิกธรรมเนี่ยมิกธรรมอะไรนี่แหละมั้ง มาดึงศาสนาท่านขึ้นมาตั้งงานอีกทีหนึ่งก็ใกล้ๆจะหมด 5,000 ปีก็จะเข้าที่สถานเข้าที่อย่างเดิมอีกอยู่ เข้าที่ ตั้งงาน มี อย่างที่ว่ามีประสิทธิภาพต่อหัวใจมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง มิกอะไรนี่แหละแม่ก็เรียกไม่ถูก จ้ะ ก็สหธรรมท่านนั่นแหละเอาหมดเรื่องหมดราว จ้ะ นั่นแหละแต่ตอนนี้เป็นอย่างนี้ก็ บางทีพอนึกได้อ๋อตอนนี้ต้องเป็นอย่างนี้ทำไงได้ก็จบ จ้ะเพราะฉะนั้นแม่หนูบอกว่า ถึงยืนยันว่าเรื่ององค์น้องไนท์อ่ะท่านก็มาดึงคนที่ มีของเก่านี่แหละมีพอที่จะดึงได้ มาเติมไว้อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ท่านส่งมานี่ว่าเราก็เชื่ออยู่อย่างเดิมเนี่ยเรา <laughs> เชื่ออยู่เหมือนเดิมก็เราฟังเนื้อธรรมอ่ะ จ้ะ ถึงบอกว่า คำพูดของพระพุทธองค์ มันเป็นการบ้านนะคำสอน ที่ถ่ายทอดไว้เป็นโจทย์อะ เป็นตำรา เพราะนั้นก็ต้องเอาโจทย์เอาการบ้านเอาตำรามาทำสิ จ้า จ้า ข้อธรรมของพระองค์ แล้วที่มันสั้นอะย่ออะ แต่เหลือข้อธรรมคำคม จ้ะภาษาย่อ แล้วเราจะ ตีไม่แตกก็ เนี่ย แต่เมื่อถ้าเราปฏิบัติไปทุกขั้นตอน ปัญญามันเยอะจัดแล้วไงบุย <laughs> มันเลยอ่านออกได้มันเลยอ่านออกที่ว่านะคะ จ้ะ อ่านอันนี้ก็อ่านได้อ่านนี้ก็อ่านได้อ่านจิตมันอ่านดิไม่ใช่อ่านหนังสือดิอ่านเหตุการณ์ อ่านเหตุการณ์ไม่ใช่อ่านหนังสือ จ้ะ ท่าน เพราะว่าพ่ออาจารย์ที่ท่าน ถึงที่สุดแล้วท่านถึงได้ว่า รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแก้ยังไงยังไงอย่างเงี้ยค่ะ จ้ะต้องแก้แบบไหนแบบไหน จ้ะ โอเคยังอ่ะ
ค่ะ
<laughs> สาธุจ้า
ค่ะสาธุคุณแม่